สวัสดีครับ รีวิวก่อนจะส่งนะครับ เป็นงาน 3.2 นะครับ ลูกขาวนะครับ ขยันคู่ 11 นะครับ เปิดแรกเป๋าเอี่ยวนะครับ 4 4 เอียว 4 เอียวเอียวนี่ 4 4 เอียวนะครับ 6 5 3 4 4 เอียวอีกแล้ว ต้องไล่น้ำหนักมือให้ดีนะครับ เป๋า 6 คู่ 4 คู่ 4 อีกแล้วนะครับเขย่าแรงกับโอกาสกลับมาหน้าเดิมก็มีนะครับ 10 แต้มต่ำ 4 5 6 ไล่น้ำหนักมือให้ดีก่อนลงเล่นนะครับ 6 6 3 คู่ 6 ชุดนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับ ไม่ได้ไล่น้ำหนักมือนะครับ ลองไล่ในคลิปไปเลยนะครับ 5 4 เอียว คู่ 2 5 4 เอียว 2 3 4 เป๋า 3 จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ